18 ปีหายไปอยู่แอฟริกาใต้ ปัจจุบัน มี๋ วรรษมน สวยใสในวัย 60 ปี เป็นมาดามร้านนวด สาวน้อยแก้มสวยแนวคิคุ ขวัญใจวัยรุ่นยุค 80 ทิ้งวงการบันเทิงไปถาวรเมื่อ 30 ปี สำหรับ มี๋ วรรษมน วัฒโรดม เริ่มเข้าวงการด้วยการเดินแบบ และโฆษณาทางทีวี อีกทั้งยังเคยประกวดร้องเพลง ได้รับการชักชวนจากเรวัต พุทธินันท์ เต๋อ ให้มารับบทนำคู่ อำพล ลำพูน และโด่งดังได้กลายเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์ ทำให้คู่พระนางอำพล วรรษมนโด่งดังอย่างรวดเร็ว เรื่องวัยระเริงในปี 2527 เล่นคู่กับอำพล ลำพูนกำกับโดยเปี๊ยกโปสเตอร์ รวมไปถึงเรื่องน้ำพุด้วย ที่ได้เล่นด้วยกันเรียกว่าเธอผ่านการแสดงภาพยนตร์มามากมายอาทิรัตนาวดี คู่วุ่นวัยหวาน ชมพู่แก้มแหม่ม ปัญญาชนก้นครัว ไม่สิ้นไร้ไฟสวาท ในส่วนผลงานละครหมีก็ฝากผลงานไว้หลายเรื่องเหมือนกัน อย่างเรื่องวัยซน คุณปู่ซู่ซ่า สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย และอีกบทบาทหนึ่งที่เธอเคยฝากไว้นั่นก็คือ การเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักจัดวิทยุ ปัจจุบันเธอได้หันเหไปทำกิจการอย่างเต็มตัวกับการเปิดสปา และนวดแผนไทยที่ใช้ชื่อว่าราชาวดีสปาในเมืองโจฮันเนสเบิร์ก ประเทศแอฟริกาใต้แถมยังมีลูกชายคนเดียวที่ชื่อจูเนียร์ วสุ วัฒโรดม แถมยังเป็นหนุ่มตี๋ที่หล่อสุดๆ มีความสามารถหลายด้านทั้งการแสดงเดินแบบพิธีกร ผู้ประกาศข่าวดีเจและร้องเพลงออกอัลบั้มมีเองแหละในปี 2531 ปัจจุบันเธออายุ 60 ปี อาศัยและดำเนินกิจการสปาที่แอฟริกาใต้ ซึ่งเธอไปตั้งรกรากเมื่อ 18 ปีที่แล้ว เป็นชีวิตเกินฝัน 18 ปีในแอฟริกา มีวรรษมน วัฒโรดม เรียกว่าเป็นคุณแม่ single mom มีวรรษมน วัฒโรดม ประเทศแอฟริกาใต้มาแล้ว 18 ปี ชีวิตพลิกผันเพราะการหาที่เรียนให้ลูกกระทั่งถูกใจที่ประเทศแอฟริกาประเทศนี้อยู่ปลายของทวีป จะเย็นกว่าประเทศเพื่อนบ้านมีความเย็นหนาวมากกว่าร้อน เข้ามาทำสปาที่ประเทศนี้ได้ 18 ปีอยากขอบคุณ กรมส่งเสริมการส่งออกที่คุณพ่อของเธอเคยมาออกบูธซึ่งทำให้เธอได้มาเปิดร้านที่นี่จนถึงทุกวันนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ